สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves โดยหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้พาทุกคนไปทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Zhezhi ไปกันแล้ว วันนี้เรามาดูในส่วนของการ Pre-build กัน เผื่อใครที่วางแผนอยากจะ build ตัวละครนี้ไปใช้งานเนี่ยจะได้เข้าใจกันได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โดยสำหรับ Zhezhi นั้น นอกจากจะมีความสามารถในการ boost damage ทีม อย่างการทำให้ Glacio Damage แล้วก็ Resonance Skill แรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบ Outfield หรือว่าสร้างความเสียหายได้ ถึงแม้ว่า Zhezhi เนี่ยจะไม่ได้ยืนอยู่บนสนามก็ตามที ทั้งนี้พอในเรื่องของการสร้างความเสียหายเองก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้บิว Zhezhi ไว้แค่เป็นตัว sub ดี พี เอส เท่านั้น แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะบิวมาเป็นตัว Main ดี พี เอส เลยก็มี ซึ่งไม่ว่าจะหยิบไปใช้ในลักษณะไหนนะครับ แต่ทิศทางในการบิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันพอสมควรครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ Priority Substack หรือว่า Stack ที่สำคัญสำหรับ Zhezhi โดยหลักๆแล้วเราจะยังคงเน้นในเรื่องของการเพิ่มค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage อยู่นะครับ แต่ว่า stack ต่อมาที่เราจะหากันนั่นก็คือ Basic Attack Damage นั่นเอง ตามมาด้วย Energy Regen นะครับสำหรับใครจะหยิบไปเป็นตัว Sub ดี พี เอส ทั้งนี้นะครับ Echo Cost สาม สอง ตัวเนี่ย ถ้า status หลักไม่ใช่ Energy Regen แต่ว่าเป็นอย่างอื่น อย่างเช่น Base เอ ที เค หรือว่า Glacio Damage อย่างน้อยๆนะครับ Echo ทั้ง ห้า ชิ้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องมี stack รองเป็น Energy Regen ด้วย ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ต่อมานะครับก็คือ Base เอ ที เค ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ยังคงเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วน stack อื่นๆ ที่อาจจะพอติดเอามาใช้งานร่วมกันได้บ้างนะครับ ก็จะมี Resonance Liberation Damage Bonus แล้วก็ Resonance Skill Damage Bonus นั่นเองแหละครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Damage Profile กันก็ได้แหล่งอ้างอิงจากที่เดิมนะครับ นั่นก็คือ pritven dot gg นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า Damage ส่วนใหญ่ของ Zhezhi นั้น นั่นก็คือ Basic Attack ครับ นี่จึงเป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่เราเนี่ยจะหากันรองลงมาก็คือ Heavy Attack แล้วก็ Resonance Skill Damage นั่นเอง ซึ่งเมื่อเรานะครับได้รู้แล้วว่า stack ไหนที่สำคัญกับ Zhezhi บ้าง เราก็มาจัด Echo กันครับ โดยสำหรับ Echo ที่เหมาะสำหรับ Zhezhi เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่า สาม เซตนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับนั่นก็คือ Moonlit Cloud สำหรับใครที่อยากเอาไปเป็น Full Sub นะครับ และเน้น Boost Damage ให้กับตัว Main ดี พี เอส เนี่ยสามารถใช้เซตนี้ได้เลย ต่อมาก็คือ Lingering June ครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเป็นตัวกึ่ง sub กึ่ง Damage เซตนี้เนี่ยน่าสนใจ สุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ Freezing Frost เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเป็นตัว Main ดี พี เอส หรือว่าเอาจริงๆนะครับถ้าจะเอาไปเป็นตัว Sub ดี พี เอส เนี่ยก็ใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความสามารถในการ sub damage เพิ่มเติม แต่ด้วยความสามารถของน้องเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว การที่ตัว Sub ดี พี เอส เนี่ยทำ damage ได้เพิ่มเติม ส่วนตัวผมมองว่าก็ถือเป็นหนึ่งในความสามารถในการ sub ดี พี เอส ให้กับทีมเหมือนกันครับ ทีนี้สำหรับ Echo Cost สี่เนี่ยเราคงจะไม่ได้ลงลึกอะไรกันมากนะครับ เพราะมาถึงจุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นก็คงจะรู้ความสามารถของ Echo ในระดับ Cost สี่ กันหมดแล้ว ซึ่งในส่วนของการจัด Echo Cost สี่ ให้กับ Zhezhi เนี่ยเราก็จะจัดตามเซตที่เราใช้เลยครับ หากใครใช้ Moonlit Cloud ก็จะใช้เป็น Impermanence Heron นะครับที่จะช่วย boost damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่หากใครนะครับที่จะใส่เป็นเซต Lingering June เนี่ยก็จะต้องเป็น Mesh Abomination อย่างแน่นอน สุดท้ายเลยหากใครที่ใช้เซต Freezing Frost นะครับ Echo Cost สี่ เนี่ยก็จะต้องเลือกใช้เป็น Lampylumen's Mirage ที่นอกจากจะมีความสามารถในการ boost damage ให้กับ Zhezhi แล้ว ก็ยังสามารถที่จะ Crowd Control ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วยการแช่แข็งให้ได้อีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งส่วนครับ นั่นก็คืออาวุธนั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่านอกเหนือจากอาวุธเฉพาะแล้ว Zhezhi เนี่ยมีอาวุธอะไรที่น่าใช้งานอีกบ้าง เริ่มต้นกันที่ Sting Master ที่เป็นอาวุธเฉพาะของหยินหลินนะครับ อาวุธชิ้นนี้นอกจากจะทำให้เราเนี่ยสามารถ build Zhezhi ได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะว่ามีความสามารถในการเพิ่มค่า Critical Rate ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีความสามารถในการ boost damage ธาตุแล้วก็ยังช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ทั้งตอนที่ on field แล้วก็ out field เอาง่ายๆ สามารถหยิบมาใช้งานร่วมกันได้นั่นเอง ต่อมาก็คือ Cosmic Ripple ครับ อาวุธชิ้นนี้มีความสามารถที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับอาวุธเฉพาะของ Zhezhi แต่ด้วยความที่ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะเพิ่มทั้งค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage แน่นอนนะครับว่าอาจจะหามาใช้งานได้ง่าย แต่ว่าลักษณะการบิวของ Zhezhi ของเรานั้น ก็จะค่อนข้างยากกว่าอาวุธชิ้นอื่นๆนะครับ สุดท้ายเลยก็คืออาวุธเฉพาะของ Zhezhi นั่นเอง แน่นอนแหละครับว่าหากจะเทียบแค่ในเรื่องของการ boost Basic Attack ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญของ Zhezhi เนี่ยอาวุธเฉพาะชิ้นนี้ก็น่าจะ boost ได้เยอะที่สุด แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเทียบกับตัวละครที่มีอยู่ในปัจจุบัน อาวุธเฉพาะชิ้นนี้เนี่ยเราจะเปิดมาแค่ให้ Zhezhi ใช้เท่านั้นเลย แทบจะไม่สามารถหยิบไปให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยใช้งานได้ หากเทียบกับอาวุธ สอง ชิ้นข้างบนอย่าง Sting Master กับ Cosmic Ripple ที่ในปัจจุบันนี้ก็มีหลายตัวละครครับที่สามารถหยิบเอาอาวุธ สอง ชิ้นนี้ไปใช้งานร่วมกันได้ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของการจัดทีมนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของส่วนนี้นะครับ ก็อยากจะขอย้ำกันสักนิดหนึ่งว่าส่วนนี้เนี่ยเกิดจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งทีมแรกนะครับที่เหมาะจะเอา Zhezhi ไปใช้งานด้วยเนี่ยนั่นก็คือทีมที่จะประกอบไปด้วย Main ดี พี เอส นะครับอย่างหลิงหยาง แล้วก็ Support อย่างไปจือ ซึ่งทีมนี้นะครับ Zhezhi เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น sub ดี พี เอส ครับ ซึ่งเรานะครับอาจจะเรียกทีมนี้แบบเข้าใจง่ายๆว่าเป็นทีม Mono Glacio ก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยล้วนแล้วแต่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย damage ธาตุ Glacio ทั้งสิ้นเลย โดยสำหรับหลินยางนั้นก็เป็นตัว main ดี พี เอส ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบหยิบมาใช้งานกันนะครับ ที่ถึงแม้ว่า damage ก้อนใหญ่เนี่ยจะมาจากตัว Basic Attack แต่ว่า Resonance Skill เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สองนะครับที่หลิงหยางเนี่ยสามารถทำได้ดี ดังนั้นแล้วก่อนหน้านี้ถ้าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะหยิบหลิงหยางมาใช้งาน ก็น่าจะหยิบซานหัวที่มีความสามารถในการ boost Basic Attack โดยตรงเนี่ยมาใช้งานร่วมกันกับหลิงหยาง ซึ่ง Zhezhi นั้นอาจจะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป อย่างที่บอกไปครับว่า Zhezhi นั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการ boost Resonance Skill แล้วก็ Glacio Damage ใช่ครับ Resonance Skill เนี่ยอาจจะไม่ใช่ damage ก้อนใหญ่ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะช่วย boost ในส่วนของ Glacio Damage ด้วย ก็จะแตกต่างจากซานหัวที่จะ boost แค่เฉพาะในส่วนของ Basic Attack เว้นแต่ว่าจะทำการอัปเกรดไปในระดับที่สูงหน่อยนะครับ ก็จะมีความสามารถในการ boost base เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมา แต่เอาจริงๆนะครับ Zhezhi เนี่ยก็สามารถที่จะ boost base เอ ที เค ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากเราทำการปลด chain ขั้นที่ สี่ ได้ แต่อีกหนึ่งส่วนครับที่ผมมองว่าสามารถ combo ร่วมกันได้ดี นั่นก็คือในเรื่องของลักษณะการสร้างความเสียหายนั่นเองครับ ทั้งหลิงหยางแล้วก็ Zhezhi เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายแบบ Mid Air Attack หรือว่าสร้างความเสียหายกลางอากาศ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองไปใช้งานดูก็รู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ย combo skill ร่วมกันได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งทีมนะครับก็จะยังคงมีความเป็น Mono Glacio อยู่ แต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยน position กันสักหน่อยครับ นั่นก็คือย้าย Zhezhi ไปเป็นตัว main ดี พี เอส แล้วก็เปลี่ยนเอา sub ดี พี เอส อย่างซานหัวเนี่ยเข้ามา ทั้งนี้อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่า Zhezhi นั้นมี potential มากพอที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง จนสามารถที่จะหยิบมาเป็นตัว main ดี พี เอส ได้ และอย่างที่เรารู้กันว่า damage ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอ้างอิงจาก Basic Attack ดังนั้นตัวที่จะสามารถ boost Basic Attack ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นซานหัวครับ ทั้งนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยหากใครที่สามารถปลด Resonance Chain ของซานหัวไปได้ที่ระดับ ซี หก ก็ยังจะมีความสามารถเพิ่มเติมในการ boost base เอ ที เค ให้ได้อีกด้วย ก็จะสามารถทำให้ Zhezhi เนี่ยมี damage ที่ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับทั้งทีมก่อนหน้าแล้วก็ทีมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะใส่ sup เป็นไปจือมา ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่สงสัยว่าทำไมต้องเป็น support ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้ว หากเราทำการปลด Resonance Chain ไปในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ boost Glacio Damage ให้กับทีมได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัว support แล้วก็เป็นตัว sub ดี พี เอส เนี่ยไปในตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายครับ ทีมนี้เนี่ยเราจะ pick up ให้ Zhezhi นั้นกลับไปเป็นตัว sub ดี พี เอส เหมือนเดิมครับ ด้วยความที่ Zhezhi นั้นมีความสามารถในการ boost Resonance Skill เพราะฉะนั้นตัว Main ดี พี เอส ที่เน้นใช้ Resonance Skill เป็นหลัก อย่างตัวละครใหม่ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นจินซีหรือว่า Changli เองเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ใช้ความสามารถนี้ทั้งคู่นะครับเราเลยสามารถที่จะหยิบเอา Zhezhi เนี่ยมาใช้งานร่วมกันได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ทั้งสองตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายด้วย Glacio Damage เพราะฉะนั้น Zhezhi เนี่ยก็จะ boost ได้แค่เฉพาะในส่วนของ Resonance Skill เท่านั้น ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้า boost ได้แค่นี้เนี่ยเราใช้ตัวละครที่มีมาก่อนหน้านี้อย่างเถาฉีเหมือนเดิมเนี่ยไม่ดีกว่าหรอ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าจะเทียบแค่ในเรื่องของการ boost Resonance Skill เนี่ยก็อาจจะพอๆกัน แต่อย่าลืมนะครับว่า Zhezhi นั้นก็ยังมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบ out field หรือว่าในขณะที่ Zhezhi เนี่ยไม่ได้ยืน on field อยู่ ก็สามารถที่จะช่วยตัว main ดี พี เอส เนี่ยสร้างความเสียหายได้ อีกทั้งนะครับหากเราทำการปลด chain ไปที่ขั้น สี่ ก็ยังจะช่วย boost base เอ ที เค ขึ้นมาได้อีก เพราะฉะนั้นนะครับยังไงก็ดีกว่าอย่างแน่นอน ส่วน support นั้นจะใช้เป็นไปจือเหมือนเดิม เพื่อช่วย boost damage ให้กับ Zhezhi ก็ได้ หรือว่าจะเลือกใช้เป็น sup ที่มีความสามารถ worldwide อย่างเวอรีนาเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของ Pre-build Zhezhi สำหรับใครนะครับที่กำลังวางแผนปั้นน้องมาใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อมูลในส่วนของตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ให้เหมาะกับลักษณะการเล่นของตัวเองได้เลย ส่วน Full Review นั้นอาจจะต้องรอนานสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยผมเปิด Gacha ได้น้องมาแล้ว แต่ว่าในส่วนของอาวุธเนี่ยอาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง ซึ่งถ้าได้มาเมื่อไหร่ Full Guide แล้วก็ Full Review ของ Zhezhi เนี่ยจะตามมาอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ